สวัสดีครับ ครูครูวิทยาสุภาอินทร์ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการสอบภาคก ภาคความรู้ความสามารถทั่วไป รวมไปถึงความถนัดทางวิชาชีพ ในการสอบคัดเลือกรอบโควต้าทั่วไป เพื่อเข้าศึกษาต่อณแผนกวิชาช่างไฟฟ้า วิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ โดยผู้สมัครเข้าทำการสอบคัดเลือก จะต้องทำการเข้าสู่เว็บไซต์ของวิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ เมื่อเข้าสู่เว็บไซต์ของวิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อย ให้นักเรียนนักศึกษานะครับมาเลือกที่เมนูเว็บไซต์ครู แล้วมาเลือกตรงเว็บไซต์ครูวิทยาสุภาอินทร์เมื่อทำการเลือกแล้วก็จะเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ของครูวิทยาสุภาอินทร์ซึ่งในหน้าห้องเรียนออนไลน์นี้ก็จะมีเมนูให้นักเรียนเลือกเพื่อเข้าทำการสอบคัดเลือกอยู่บริเวณนี้นะครับ แต่ในที่นี้ยังไม่มีข้อสอบขึ้นนะครับ จะมีเพียงแค่ทดสอบการเข้าระบบสอบรอบโควต้าทั่วไป เมื่อนักเรียนเข้ามาสู่หน้าเว็บนี้เป็นที่เรียบร้อย นักเรียนต้องทำการเข้าระบบซะก่อนนะครับ โดยคลิกที่เมนูเข้าสู่ระบบตรงนี้นะครับ เมนูเข้าสู่ระบบ เมื่อคลิกแล้วนะครับ ระบบจะให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ยใส่ชื่อผู้ใช้นะครับ username นะครับกับรหัสผ่าน password นะซึ่งในที่นี้นะให้นักเรียนใส่เลขประจำตัวผู้สมัครทั้งสองช่องเลยนะครับ ทั้งชื่อผู้ใช้และรหัสผ่าน ขอย้ำนะครับว่าให้ใส่นะเลขประจำตัวผู้สมัครสอบทั้งสองช่องนะครับนะในที่นี้ครูใส่รหัสของครูก่อนนะครับนะเมื่อคลิกเข้าสู่ระบบปุ๊บนะก็จะมีเมนูทดสอบนะการเข้าระบบรอบโควต้าทั่วไปนะตรงนี้ขึ้นมาให้นักเรียนนักศึกษาคลิกนะครับนะตรงหัวข้อทดสอบการเข้าระบบรอบโควต้าทั่วไป ซึ่งในวันที่สอบจริงนะครับ จะมีข้อสอบนะขึ้นมาแต่ละกลุ่มนะครับ เช่นกลุ่มของปวช ก็จะมีอีกหนึ่งเมนู กลุ่มของปวส สายตรงอีกหนึ่งเมนู กลุ่มปวส มหก อีกหนึ่งเมนูตอนนี้เป็นการทดสอบเข้าระบบนักเรียนสามารถคลิกเข้าไปตรงนี้ก่อนนะครับ นะ เมื่อคลิกเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะมีแบบทดสอบนะครับเพื่อให้นักเรียนเนี่ยเข้าไปเลือกทำนะครับอยู่หนึ่งหัวข้อด้วยกัน นะนักเรียนก็กดตรง แบบทดสอบนะครับ นะกดเข้าไปปุ๊บ นะก็จะมีคำชี้แจงอยู่นะครับว่าให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ยเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียว นะเสร็จแล้วก็บอกว่า คุณมีเวลาในการทำแบบทดสอบเนี่ยอยู่สิบนาที นะครับนักเรียนก็คลิกนะครับทำแบบทดสอบตอนนี้ นะครับ start attempt นะครับกดปุ๊บ นี่นะครับก็จะมีข้อสอบขึ้นมานะก็เช่นนะครับนะ นะแปด สามสิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับสองร้อยหกสิบ สองร้อยสี่สิบแปดเลขต่อไปจะเป็นอะไรนะครับนักเรียนก็ลองคลิกดูนะครับอตอนนี้ครูก็ลองคลิกไปก่อนนะครับ เลือกข้อหนึ่งเสร็จเรียบร้อยนะครับก็กดต่อไปครับ ก็จะมีข้อสอบข้อที่สองขึ้นมาให้นะครับเช่นจากรูปภาพนะครับถ้ามองจาก ด้านบนลงมานะครับจะเห็นรูปภาพอะไรนะครับนักเรียนก็ลองมองดูนะครับเสร็จแล้วก็เลือกนะครับ นะก็กดข้อต่อไป นะข้อที่สามนะครับนะก็ นะลองดูนะครับกดข้อต่อไป ข้อที่สี่นะครับนะก็ลองกดดูครับ ต่อไป ข้อที่ห้านะครับเป็นภาษาอังกฤษครับ ในที่นี้นะครับนะครูได้ทดลองใส่ข้อสอบไปจำนวนห้าข้อด้วยกันนะครับโดยสังเกตได้จากตรงนี้นะครับ ว่า ข้อสอบนะครับนะมีจำนวนห้าข้อด้วยกันนะครับเมื่อทำครบเสร็จเรียบร้อยนะครับก็กดข้อต่อไป นะครับมันก็จะแจ้งสถานะว่าเราได้ทำข้อสอบเนี่ยนะครับครบจำนวนห้าข้อเสร็จเรียบร้อยนะครับถ้าอยากจะแก้ไขปุ๊บก็กด return นะครับนะ to attempt นะครับนะหลังจากนั้นก็ ไปแก้ไขแต่ถ้าไม่แก้ไขปุ๊บก็ส่งคำตอบ นะครับ นะ นะส่งคำตอบอีกครั้งครับ นะระบบก็จะทำการตรวจนะข้อสอบให้ทันทีนะครับเช่นนะตรงนี้ปุ๊บ นะก็มีข้อสอบอยู่ห้าข้อตอบถูกเพียงแค่ข้อเดียว นะครับระบบก็จะทำการบันทึกคะแนนของ นักเรียนนักศึกษาไว้นะครับนะแล้วนะทางวิทยาลัยก็จะกลับไปเอาผลการสอบนะครับมาพิจารณาในการคัดเลือกโควต้ารอบนี้นะครับนักเรียนก็คลิกกลับสู่รายวิชานะครับ นะนักเรียนก็สามารถที่จะทำข้อสอบได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ นะ นะหลังจากนั้นนักเรียนก็รอนะครับรอการสอบสัมภาษณ์จาก ครูผู้สอนนะครับ นะสุดท้ายก็ขอให้ นักเรียนนักศึกษาทุกคนนะครับโชคดีในการสอบครั้งนี้นะครับทำข้อสอบได้คะแนนมากๆครับสวัสดีครับ